ตรงนี้เป็นวิธีวิเคราะห์งานที่ทำให้คุณทำดีขึ้น ช่วยบริษัทได้ ช่วยตัวเองได้ คุณต้องจดงานที่คุณทำในทุกๆวัน คุณเจอเรื่องอะไร ทำอะไร ผลลัพธ์มันเป็นยังไง มีสมุดหนึ่งเล่มจดวันนี้เจอเรื่องอะไรบ้าง แล้วคุณก็เอามาวิเคราะห์ เฮ้ย ฉันจะทำให้มันดีขึ้นได้ยังไง จุดเล็กๆทุกวันนี่แหละค่ะ ให้คุณทำ ตอนที่ครูอยู่บริษัทญี่ปุ่นน่ะ เขาสอนครูในตรงนี้นะ บริษัทญี่ปุ่นที่เขามาเปิดในไทยเนาะ เขาให้ครูจดงาน มีสมุดหนึ่งเล่ม วันที่อะไร งานครูเจออะไรตรงไหน ตอนนั้นครูก็ไม่รู้หรอกว่าจะต้องวิเคราะห์ยังไง แต่เขาเอางานที่ครูจดไปดู แล้วเขาก็เอาตรงนั้นแหละมาเทรนมาบอกครูต่อ แล้วครูก็มานั่งนึก เออ ตรงนี้นี่หว่า มันเป็นการวิเคราะห์งานเรา ทำให้เรา เก่งขึ้น ดีขึ้นในตรงนี้ มันทำให้เราได้ทบทวนงานตัวเอง มันทำให้เราจำในสิ่งที่เราทำได้ บางทีหัวหน้าเนาะ เขาเห็นเนี่ยที่เขามาบอก เออ มันทำให้เรารู้ไปอีกแง่มุมนึง อย่างเราเป็นหัวหน้าตอนเนี้ย ในตรงเนี้ยให้คุณ เอาไปบอกลูกน้องให้ลูกน้องทำได้เลย มันเป็นสิ่งที่เราทำอยู่แล้วเนาะ มันไม่ได้เพิ่มอะไรมากมายก่อนจบ วันเนี่ยใช้เวลาสักสิบนาทีนั่งเออวันนี้ฉันทำอะไรบ้างวะ ทุกวันทุกวันทำจนเป็นนิสัย ตรงนั้นแหละคนทำอ่ะเขาจะรู้งานในที่ตัวเองทำมากขึ้น แล้วเราเป็นหัวหน้าเนาะเราก็มาดู แล้วก็ไปถามเขาบอกเขาเหมือนเพิ่มความรู้ให้เขาอ่ะมันจะยิ่งลับคมเขามากขึ้น คุณเป็นหัวหน้าคุณก็ต้องรู้งานในสิ่งที่ตัวเองทำเนาะรู้ทั้งปฏิบัติ รู้ทั้งบริหาร คุณถึงจะ บอกเขาได้ คุณถึงจะอุดความเสี่ยงตรงนั้นได้ เฮ้ย ถ้าทำแบบนี้ มันไม่ใช่ เฮ้ย เธอส่ง พี โอ หาซัพพลายเออร์แบบเนี้ย เธอไม่มีเอกสารแนบท้าย เล็กๆๆส่งไปด้วย เอกสารแนบท้ายในที่นี้ตอนที่ครูทำมันจะมีประมาณ สิบ กว่าข้อ เฮ้ย พี โอ นี่เปรียบเสมือนสัญญาซื้อขายของต้องเป็นมือหนึ่งไม่มือสอง ถ้าเธอส่งผิดนัดเธอจะเดินโดนปรับทนุนทนี อันนั้นคือเอกสารแนบท้าย เฮ้ย เราเป็นหัวหน้าเราดูแล้ว เฮ้ย ไม่ได้ว่ะ คุณไม่มีเอกสารนี้ส่งเลย ไม่ได้ คุณต้องส่ง แล้วใครเป็นคนทำเอกสารนี้น้องๆหรือเปล่า ไม่ใช่ คุณที่เป็นหัวหน้าต้องเป็นคนเซตขึ้นมา เพราะมันเป็นการ ปกป้องโปรเทคบริษัทเรา ลูกน้องเขา น้อยคนเนาะที่จะคิดทำแบบนี้ได้ คุณต้องเป็นคนคิดว่าคุณจะเอาหัวข้ออะไรไปใส่ ที่จะโปรเทคบริษัทให้มันแน่นหนาได้ ถ้าคุณไม่อยากคิดว่ามันจะต้องใช้อะไรบ้าง ในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างนะ คุณมีฟอร์มทั้งหมดในจัดซื้อให้คุณใช้ ฟอร์ม standard ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสัญญา การประเมินผู้ขาย การประเมินผู้ขายรายใหม่ ประเมินผลงานประจำปีผู้ขาย เค พี ไอ ประเมินความเสี่ยงโอหลายอย่าง ในนั้นมี เยอะเต็มไปหมดเลย คุณขอคอร์สออนไลน์ครูดู เดี๋ยวครูจะส่งให้ดูว่ามีเอกสารอะไรบ้างที่ครูให้คุณ มันตอบโจทย์กับบริษัท ที่ต้องการจะรีแผนกจัดซื้อใหม่ แล้วที่กำลัง set up บริษัทขึ้นมาใหม่ หรือบริษัทที่มีระบบ ไอ เอส โอ หรือบริษัทที่จะเข้าตลาดหลักทรัพย์ เหมาะเลย เพราะมันเป็นฐานให้คุณ ฐานแน่นหนาก็ต่อยอดได้ง่ายๆ สบายๆเนาะ ถ้าเราไม่มีฐานที่แน่นหนา เราทำทำไปอ่ะ เวลาเราจะมารีใหม่เนี่ย มัน มันยุ่งยาก แต่ถามว่าทำได้ไหม มันก็ทำได้ แต่มันจะใช้ต้นทุนเยอะ มันจะใช้เวลาเยอะ อ่ะ ในตรงนั้นคุณไปเอาเนาะ ถ้าคุณต้องการ ระยะเวลาที่มันสั้น ไม่อยากเอาตัวเองไปลองผิดลองถูกให้มันนาน มันย่นระยะเวลาคุณได้ ในตรงเนี้ย การวิเคราะห์งานของคุณ ทริคง่ายๆเลยคือการจดงานทุกวันที่คุณทำ วิเคราะห์เพื่ออะไร เพื่อปรับปรุงให้มันดีขึ้น เราทำงานของเรา เราก็ต้องการผลลัพธ์ที่มันดีขึ้นมากขึ้น การที่จะได้ผลลัพธ์ดีขึ้นมากขึ้น มันก็ต้องมาจากฐานที่คุณทำขึ้นมา เออ งานที่เราทำทุกวัน มันเป็นไงวะ มันตอบโจทย์ไหม เสียงสะท้อนจากคนรอบข้างที่เราไปเกี่ยวข้องด้วย มันเป็นยังไง ของที่เอาเข้ามา สเปคมันถูกไหม มันใช่ไหม ที่เราต่อรองกับซัพพลายเออร์ไปผล มัน back กลับมาเราได้แบบนี้ มันโอเคกับบริษัทหรือเปล่า มันเป็นการวิเคราะห์ดูแบบนั้น ทำทุกวันทุกวัน คุณจะเก่งขึ้น ทุกวันทุกวัน ครูเริ่มจากตรงนี้นะ ตอนที่ครู เติบโตจากงานจัดซื้อ ครูเริ่มจากการวิเคราะห์งานครู จดงานครู แล้วถ้ามันเจอปัญหา ครูจะเอาไอ้ ไอ้ปัญหาตรงเนี้ยไปถามคนที่ครูคิดว่าเขาให้คำตอบครูได้ อย่างเช่นรุ่นพี่ อย่างเช่นเพื่อน คนที่ทำเหมือนอย่างที่ครูทำเนี่ย ครูก็จะถามถามเขา เนี่ยตรงเนี้ยเป็นการลับคมเรา วิเคราะห์งานที่ตัวเองทำเนาะ มันจะทำให้คุณเก่งขึ้นคมขึ้น อันนี้เป็นทริคง่ายมากเลย ครูขอให้คุณ ตั้งใจทำงาน โฟกัส บรรจงสร้างชีวิตอย่างรับผิดชอบในงานจัดซื้ออยู่ ถ้าเป็นผู้นำครูแนะนำคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้าง แต่ถ้าคุณเป็นผู้น้อง ครูแนะนำหนังสือเก่งจัดซื้อก่อนเช้าวันจันทร์ กับจัดซื้อเบื้องต้น อันนั้นเหมาะกับคุณมาก ครูขอให้คุณทำอะไรก็สำเร็จง่ายๆ จากใจครูธัญญาค่ะ